ก็ ต้องเรียนนะครับ ผมที่ผมแพ้คราวที่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าผมไม่ได้แพ้เพราะว่าประชาชนทิ้งผมความเชื่อส่วนตัวง่ายๆของผมตลอดมานะคือ
ฮะ ฮะ
ถ้าเราไม่ทิ้งประชาชนประชาชนจะไม่ทิ้งเรา
ฮะ
นะครับแต่ผมเชื่อว่าการพ่ายแพ้ของผมคราวที่แล้วเนี่ยมันมาจากอะไรที่ไม่ใช่ประชาชนอันนี้ความเชื่อและความเชื่อของพี่น้องในเขตเลือกตั้ง จำนวนเยอะมากนะครับอันนี้เราละไว้นะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าแพ้อีกผมไม่มีอะไรที่จะเสียนะครับ ผมเรียนเลยว่าผมได้ทุ่มเทชีวิตทั้งหมดแล้วนะครับส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ครั้งนี้เป็นการตัดสินอนาคต ถ้าชนะ กลับเข้าไป ได้รับการยอมรับในความเป็นผู้แทนราษฎรที่แท้จริง แล้วก็จะไปทำในสิ่งที่เก็บเกี่ยวลงพื้นที่มาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรับฟังทุกปัญหาทุกความต้องการของคนทุกชั้นทุกกลุ่มทั้งคนที่เลือกเราและคนไม่เลือกเราเนี่ยผมเป็นคนที่เดินทุกบ้านนะครับ เดินทุกบ้านหมายความว่า พยายาม นะครับเข้าถึงพี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ว่าไอ้ความเป็นผู้แทนของผมเนี่ยอย่างไอ้ผู้แทนอย่างผมเนี่ย
อืม
ประชาชนยังจะต้องการคนประเภทนี้แบบนี้อยู่หรือเปล่าเพราะผมเชื่ออย่างนี้พี่นายประเทศไทยเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราไม่เคยขาดคนเก่งนะเราไม่เคยขาดคนฉลาดแต่เราขาดคนที่ทุ่มเทจริงๆให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ย ผมขอเป็นคนคนนั้นครับคนที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับประชาชนในทุกๆวัน ไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งถ้าผมได้รับโอกาสผมจะเข้าไปแต่ถามว่าในส่วนของพรรคเนี่ยนะครับ เราคงไม่ได้คิดว่าเราจะพรรคจะกระแสขึ้นเพราะว่าเป็นขาลงของลุงตู่พรรคเพื่อไทยเรามีจุดแข็งเรื่องของแน่นอนปากท้องเศรษฐกิจ นะครับเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตในช่วงที่ผมเป็นสสอยู่ในช่วงสั้นๆ2 ปีกว่าเนี่ยเราก็ทำเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิต เยอะมากนะครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นภาพรวมใหญ่อยู่แล้วเราจะเห็นได้ว่า เราต้องยอมรับความจริงครับว่าในเมื่อตอนที่ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาถึงเพื่อไทยทุกครั้งที่พวกเราเป็นรัฐบาลเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยปากท้องเนี่ยจะค่อนข้างดี นะครับนั่นก็คือการบริหารในส่วนดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยเราตอนนั้นสมัยที่ผมเป็นสสเนี่ยครับ เรามีกองทุนพัฒนาเมืองชุมชนเมืองคือ SML นะครับ มันคือการเอาภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันคือการให้เกียรติประชาชนคือเขาเสียภาษีให้เราให้เสียภาษีให้รัฐปกติรัฐจะต้องเข้ามาบริหารจัดการภาษีเขาหมด เราเอาเงินเนี่ย นะครับภาษีของประชาชนคืนไปให้ประชาชนและให้ประชาชนในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยให้เขาได้ตัดสิน
ครับ
ว่าเขาจะพัฒนาชุมชนเขาอย่างไรซึ่งเขตหลักสี่ของผมเนี่ยนะครับเขตหลักสี่เขตเดียวมีเขตไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าผลงานเนี่ยอยู่อันดับประมาณอันดับ1อันดับ2ของกรุงเทพมหานคร